ขอต้อนรับบรรดาชาวนักสะสมเหรียญกระสาบทั้งท่านหญิงท่านชายทุกคนทุกท่านเลยเนาะก็ พบกันอีกเช่นเคย กับช่องของป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ ช่องรับซื้อเหรียญ ช่องจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ <laughs> หาเหรียญรับซื้อเหรียญจาก เอฟ ซี ต่างจังหวัดด้วยกันเข้ามาแล้วก็แบ่งปัน อืมเหรียญออกต่างจังหวัดอีกเช่นเดียวกัน ขณะที่ได้เหรียญเข้ามาโอเคเนาะอ่ะ ลืมกันหรือยังฮะท่านผู้ชม ลืมกันหรือยังฮะป.ปลาไม่ได้ทำคลิป ถือว่านานเลยทีเดียว สำหรับ ครุฑขนาดใหญ่ฮะห้าบาทขนาดใหญ่ ของรัชกาลที่เก้าวันนี้เรามากันสักสี่ สี่พศเนาะถ้ามีเวลาก็เดี๋ยวเพิ่มกันอีกพศนึงก็แล้วกันอ่ะ เราเริ่มกันเลยนะท่านผู้ชมเนาะก็ช่วงนี้เป็นราคาอาจจะไม่สูงไม่แรงสักเท่าไหร่ฮักเนาะสำหรับ เหรียญห้าบาทครุฑป.ปลาไม่ได้ทำคลิปนานแล้วก็เลยตัดสินใจเอามาทำสักครั้งหนึ่ง อะไรประมาณนั้น เดี๋ยวเรามาดูราคากันเลยดีกว่าฮะท่านผู้ชมปัจจุบันวันนี้เนาะเชื่อว่าหลายคนคงอยากดูแล้วก็อยากจะรู้ราคาของเหรียญมากกว่าโอเคนะฮะ สำหรับครุฑ ห้าบาทเก้าเหลี่ยมท่านผู้ชมฮะ เป็นครุฑขนาดใหญ่เนาะ ด้านหน้าเป็นรูปพ่อหลวงรัชกาลที่เก้า ส่วนด้านหลังก็เป็นรูปพญาครุฑเป็นครุฑผ่าท่านผู้ชมเนาะแล้วก็ครุฑผ่าหรือว่าครุฑตรงนะท่านผู้ชมท่านผู้ชมฮะปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้า จำนวนการผลิตก็หลายล้านเหรียญพอสมควรฮะแล้วก็สำคัญไปกว่านั้นเนี่ยมีเหรียญปลอมค่อนข้างมากแต่ป.ปลาก็ คุยกับเจ้าของเหรียญเป็นผลสำเร็จฮะที่ผ่านมาก็คือถ้าเป็นเหรียญปลอม เหรียญไม่แท้ป.ปลาส่งคืนก็โอเคบางคนก็บอกไม่เป็นไรฮะอ่าบอกคุณป.ปลานะว่าเอาไว้ให้ทำคลิปนำเสนอไปเลยอะไรประมาณนั้นป.ปลาก็ฝากขอบคุณย้อนหลังไปด้วยสำหรับเจ้าของเหรียญที่ส่งเหรียญครุฑ เก้าเหลี่ยมให้ป.ปลาโอเคเนาะเหรียญนี้ท่านผู้ชมฮะ ถ้าหากเป็นอ่ะสภาพผ่านการใช้งานนะฮะเนาะสภาพผ่านการใช้งาน ปกติธรรมดาเนี่ยไม่สนิมไม่เก่าไม่บิ่นไม่งออะไรก็เลยดีกว่านะผ่านการใช้งานแบบมีมาตรฐานเนี่ยเหรียญหนึ่งก็ช่องป.ปลาก็รับกันอยู่ในราคาเหรียญละก่อนหน้าโน้นสี่สิบบาทฮะก็นานพอสมควรป.ปลาให้เหรียญละห้าสิบบาทโอเคเนาะเหรียญละห้าสิบบาท แต่ถ้าสภาพสวยๆอย่างนี้ฟังป.ปลานะฮะถ้าสภาพสวยๆอย่างนี้โอเคไหมป.ปลาก็อาจจะเพิ่มราคาให้แต่ป.ปลาไม่การันตีนะฮะว่าใช่เท่าไหร่นะฮะเนาะแล้วก็ต้องยินยอมให้ป.ปลาตรวจสอบนะฮะ เนาะก็ลองดูนะป.ปลาอยากจะเป็นการตรวจสอบพอสภาพเหรียญเนี่ยท่านผู้ชมอ่ะถ้าใหม่อย่างนี้ครุฑเก้าเหลี่ยมใหม่อย่างนี้ ป.ปลาอาจจะเพิ่มราคาให้จากห้าสิบเป็นหกสิบ เจ็ดสิบอะไรก็ว่ากันไปเนาะ ประมาณนั้นนะฮะแต่ก็ไม่เกินเจ็ดสิบบาทอะไรประมาณเนี้ย เนาะ รายละเอียดที่ปะปาพูดก็เข้าใจเลยเนาะดีกว่าจะมาขายช่องปะปาในราคาห้าสิบบาทตลอดอันนี้ปะปาพยายามจะช่วยช่วย เอฟ ซี ให้มีกำลังแรงใจท่านผู้ชมนะฮะให้เจ้าของเหรียญมีกำลังแรงใจอ่ะ ถ้าสวยๆอย่างนี้อาจจะถึงหกสิบ เจ็ดสิบก็ว่ากันไปแต่ถ้าอย่างนี้แน่นอนฮะสภาพไม่บิ่นไม่งอด้วยนะท่านผู้ชมฮะก็อาจจะได้ห้าสิบบาทเนี่ยถ้าสภาพอย่างเงี้ยได้ท่านผู้ชมนะห้าสิบบาทแต่ถ้าขอบบิ่นขอบงอมากๆก็ไม่ต้องส่งมานะเนาะปอปาไม่รู้จะตีราคายังไงเนาะก็ไม่รู้จะตีราคายังไงเอาง่ายว่าครุฑเก้าเหลี่ยมสภาพผ่านการใช้งานอย่างนี้ห้าสิบบาท ถ้าสวยๆอยู่อย่างนี้อ่ะก็ราคาน่าจะหกสิบ เจ็ดสิบก็ว่ากันไปแล้วก็ ส่งมาให้ปาปาก็ต้องยินยอมมาให้ปาปาตรวจสอบโอเคเนาะเพราะปาปาไม่อยากให้แยกมาถ้างั้นมันจะเป็นข้อสำคัญข้อบ่งชี้ว่าปาปาต้องยินยอม ถ้าไว้ใจช่องปาปานะก็ดีกว่าจะส่งแบบสภาพอย่างนี้ยกตัวอย่างนะที่ผ่านมาสภาพอย่างนี้ส่งให้ปาปาในราคาห้าสิบบาทใช่ไหมฮะ ปาปาแยกให้เนี่ยเชื่อใจปาปาไงปาปาก็แยกให้อยู่แล้วล่ะเนาะอ่ะ ง่ายๆเลย สภาพนี้ สวยๆอย่างนี้อาจจะหกสิบ เจ็ดสิบ ถ้าสภาพนี้ห้าสิบบาทสำหรับครุฑเก้าเหลี่ยมอ่ะอันนี้เรามาดูปกติปะปาไม่มีตัวอย่างเหรียญมีแต่สภาพที่สวยก็เลยต้องต้องต้องยกตัวอย่างเหรียญนี้มาเป็น <laughs> เป็นคู่เปรียบ สำหรับเหรียญนี้ท่านผู้ชมฮะอ่ะเนี่ย นี่ก็ห้าบาทครุฑผ่าแต่เป็นปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เนาะ ถ้าสภาพผ่านการใช้งานแบบนี้ เหรียญหนึ่งก็จะอยู่ที่สี่สิบ ห้าสิบบาทประมาณนี้นะฮะ แต่ถ้าหากเป็นสภาพสวยๆอย่างนี้อ่ะเนาะสภาพอย่างนี้เอาง่ายๆแล้วแตกต่างนะปะปาเอามาทำตัวอย่างให้ดูก็แล้วกันเนาะถ้าสภาพอย่างนี้ ก็อาจจะหกสิบ เจ็ดสิบว่ากันไปนะถ้าเป็นสภาพนี้อ่ะดูเอาท่านผู้ชมฮะนะ ถ้าเป็นสภาพนี้ก็เหรียญละสี่สิบ ห้าสิบบาท แต่ปะปาแนะนำนะว่าไม่ให้ไปไปลงน้ำยาขัดเหรียญนะฮะปะปาปะปาไม่เอานะฮะถ้าเขาใหม่โดยมาตรฐานดูง่ายเหรียญใหม่มาตรฐานดูง่ายท่านผู้ชมฮะนะอย่างเงี้ยเหรียญขัดมาแต่ปะปามาเป็นตัวอย่างเฉยๆนะเป็นตัวอย่างเฉยๆไม่ต้องไปขัดนะถ้าปะปาเพิ่มราคาให้เนี่ยไม่ต้องไปขัดนะ เพราะปะปาดูออก ปะปาจะเข้ามาตรวจสอบเองโอเคเนาะ สภาพผ่านการใช้งานแบบนี้สำหรับครุฑปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าโอเคนะฮะ อ่ะปะปาให้ ถึงห้าสิบบาทนะห้าสิบบาท สภาพผ่านการใช้งานแบบนี้นะ แต่ถ้าหากเป็นสภาพผิวระดับนี้อันนี้ไม่ได้ขัดได้ล้างท่านผู้ชมฮะถ้าเป็นสภาพผิวแบบนี้ก็หกสิบ เจ็ดสิบว่ากันไปนะสำหรับครุฑ ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าโอเคเนาะ หรือใครที่มีครุฑเฉียงฮะ ครุฑเฉียงปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบกับปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองอ่ะเห็นไหมท่านผู้ชมฮะ อ่ะ อันนี้เป็นเหรียญที่ปปารับมาแบบว่าปปาไม่ได้ส่งคืนให้ลูกค้าฮะปปาก็ซื้อราคาเต็มแต่ไม่ใช่ต่อไปต่อไปไม่มีนะบางครั้งปปาก็เห็นว่ามาเหรียญเดียวแต่สภาพอย่างนี้ไม่ต้องส่งมาท่านผู้ชมนะไม่ต้องแอบยัดแอบอะไรมานะฮะนะอันนี้ปปาเป็นคนพูดแบบ ดูเหมือนจะตรงๆนิดนึงนะเพราะปปาปล่อยออกไม่ได้จำหน่ายไม่ได้เอาง่ายว่าอ่ะสภาพแบบนี้นะฮะ ไม่มีรอยบุรอยบิ่นรอยงอรอยตะปูฟันตะปูเฉียว <laughs> โอเคนะฮะครุฑเฉียงทั้งสองปีพศฮะถ้าหากเป็นปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเขาผลิตน้อยกว่าปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองเอายี่สิบก่อนเนาะ ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสำหรับครุฑเฉียงนะถ้าเป็นสภาพผ่านการใช้งานนะฮะ ปกติธรรมดาอ่ะก็เหรียญหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณเหรียญละสิบห้าบาท นะสิบห้าบาท ถ้าเป็นสภาพใหม่อย่างเงี้ย ใหม่โดยมาตรฐานนะฮะนะปะปาก็อาจจะให้ถึงเหรียญได้เอาสูงกว่าสิบห้าบาทแล้วกันนะอาจจะเป็นยี่สิบบาท หรือว่ายี่สิบห้าบาทถ้าไม่ผ่านการใช้งานสวยๆท่านผู้ชมฮะเนาะ ดีกว่าจะมาส่งให้ปะปาสภาพสวยวิ่งวิ่ง ในราคาสิบห้าบาทอันนี้อยากให้เข้าใจปะปานิดนึงว่าปะปาก็พยายามผลักดันแล้วก็ช่วย เอฟ ซี ช่องปะปาเนาะก็ประมาณนั้นนะ สภาพผ่านการใช้งานสิบห้าบาทสภาพสวยงาม ยี่สิบกว่าบาทขึ้นไป เนาะยี่สิบกว่าบาทขึ้นไปโอเคนะสำหรับปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบคราวนี้เรามาดูปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองฮะอ่ะ สภาพผ่านการใช้งาน เหรียญละ สิบบาท ถ้าสภาพสวยงามวิ่งวิ่งแบบนี้นะฮะ วิ่งวิ่งแบบนี้ อ่ะก็น่าจะได้จากสิบบาทก็อาจจะเป็นสิบห้าบาทยี่สิบบาทประมาณนั้นนะฮะ เนาะ โอเคไหมฮะ ใครไม่เข้าใจยังไงก็รีดูอีกรอบเพราะปะปาไม่มีเหรียญตัวอย่างที่ชัดเจนเนาะทีนี้อยากให้ท่านผู้ชมฮะอ่ะรู้รู้แล้วใช่ไหมว่าสภาพสวยกับสภาพผ่านการใช้งานปกติธรรมดานะทั้งทั้งสี่ทั้งสี่พศใช่ไหมฮะอ่ะ คราวนี้นะท่านผู้ชมฮะปะปาจะบอกว่า เหรียญเนี่ยอันนี้ผ่านการใช้งานมาก ยกตัวอย่างนะอันนี้เขามาสภาพเดิมๆที่นักสะสมเขาเก็บไว้อย่างดีแล้วก็ส่งมาให้ปะปานะฉะนั้นเหรียญเนี่ยไม่ได้ขัดน้ำยาไม่ได้ล้างน้ำยามาเขาจะเป็นแบบนี้เองเห็นไหมท่านผู้ชมนะเป็นแบบนี้เองดูฮะท่านผู้ชมอ่ะ คราวนี้เหรียญเนี่ยเป็นเหรียญที่ปะปาขัดมา ฉะนั้นแนะนำนะฮะปะปาซื้อสองสภาพแล้วเนี่ย ขัดมาอย่างไงนะฮะจะลงน้ำยาเงายังไงน้ำยาที่ลงเงาเนี่ยยังไงก็ไม่เหมือนเดิมๆนะฮะฉะนั้น ใครที่จะถือว่าปะปาซื้อสองสภาพแล้วจะเอาเหรียญไปขัดลงน้ำยาลงอะไรประมาณนั้นไม่ต้องไปลงนะมาสภาพไหนเราก็ซื่อสัตย์ซื่อตรงขายมาสภาพนั้นเลยถ้าของท่านใหม่วิ้งวิ้งอย่างนี้โดยโดยการเก็บรักษาดีเนี่ยยังไงปะปาก็ให้ราคาอยู่แล้วทุกสี่พศนะฮะ อ่ะท่านผู้ชมดูนะฮะนี่คือเหรียญอ่าเหรียญ ห้าบาทเก้าเหลี่ยมนะห้าบาทขนาดใหญ่ของรัชกาลที่เก้าของเราใครที่มีนะทั้งสี่ปีพศนี้นะถ้าสภาพผ่านการใช้งานปกติธรรมดาอย่างนี้อ่ะก็อย่างที่บอกไปนะแต่ถ้าเป็นสภาพทั้งสี่พศถ้าเป็นสภาพสวยวิ้งวิ้งอย่างนี้เดี๋ยวปอปาจะเพิ่มราคารับซื้อให้ นะ จะเพิ่มราคารับซื้อให้ แต่ราคาจะยังไม่สูงมากนะจะยังไม่สูงมากก็อยากจะแนะนำอยากจะทำความเข้าใจว่าก็ดีกว่าปอปาไม่เพิ่มให้เลย อะไรประมาณนั้นเนาะปอปาคืออยากจะให้ เอฟ ซี นั้น คนที่ถือเหรียญที่ค่อนข้างจะสภาพสวยเนี่ยได้ได้ได้ราคาเพิ่มนะท่านผู้ชมนะเพราะปอปาเองก็พอจะมีหนทางจำหน่ายแบ่งปันเหรียญให้กับนักสะสมที่รอรับเหรียญอยู่เนาะโอเคเนาะเข้าใจตามนี้เนาะอ่ะจบแล้วสำหรับ ปอปามารับซื้อเหรียญครุฑขนาดใหญ่ของรัชกาลที่เก้าไม่ว่าจะเป็นครุฑห้าบาท ปีพศสองพันห้าร้อย ครุฑเก้าเหลี่ยมหรือว่าจะเป็นครุฑผ่าปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ครุฑเฉียงปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแล้วก็ยี่สิบสองจบแล้วเนาะเดี๋ยวใครที่ดูแล้วถ้ามีก็ลองลองฮะส่งรูปมาตรวจสอบมาประเมินราคานะอ่าตรวจสอบประเมินราคากันท้ายที่สุดเนี่ยสำหรับซื้อสองสภาพอย่างเงี้ย ท่านจะบอกว่าท่านเหรียญใหม่ถ่ายรูปมาก็ตามนะฮะ ท่านต้องยินยอมเข้าตรงตามที่ว่าเหรียญมาถึงแล้วเนี่ยขอให้เป็นเหรียญที่สภาพ ไม่ขัดไม่ล้างมาใหม่ตามสภาพจริงปะปาขอดูเหรียญจริงนะฮะคุยกันตรงนี้ให้จบนะท่านผู้ชมจะดีกว่านะอ่าจะดีกว่าฉะนั้นถ้าท่านยินยอมให้ปะปาตรวจให้ปะปาแยกระหว่างเหรียญสวยไม่สวยออกเนี่ยถ้าท่านพร้อมยังไงก็ส่งมาถ้าหากท่านไม่พร้อมก็ยังไม่เป็นไรถ้าไม่พร้อมจะรับเงื่อนไขตรงนี้ก็ยังไม่ต้องส่งมานะเพราะที่ผ่านมาปะปาก็รับซื้อสภาพเดียวอยู่แล้วฮะก็จะมีใหม่วิ่งวิ่งติดมาบ้างอะไรบ้างปะปาก็ยังให้ราคาของการผ่านใช้แต่ ท่านไม่ต้องเสี่ยงอะไรเลยถือว่าส่งมาให้ปะปาคัดแยกท่านมีโอกาสที่จะได้เหรียญสวยๆราคามากกว่าสภาพผ่านใช้ปกติธรรมดาโอเคเนาะลองพิจารณาดูนะฮะคลิปนี้ผมปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ